อันนี้ฝังเข็มบ่จ้ะ
ครับ ฝังเข็มเปปต้า ครับ บำรุงพร้อม ฆ่าเชื้อนะครับ ป้องกันแมลงพร้อม
โอ้
3 in 1 ถ้าของยี่ห้ออื่นมันจะเป็น ถ้าฆ่าเชื้อก็จะฆ่าเชื้ออย่างเดียวนะครับ
จ้ะ
คู่มือ โอ้ คู่มืออยู่ในรถ บ่ได้เอาคู่มือมาให้ครับ ตัวนี้เป็นสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งนะครับ
จ้ะ
ทำใบ สูตรทำใบ
โอ้
นะครับ บำรุงด้วยนะครับ บำรุงด้วย ฆ่าเชื้อ เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ป้องกันแมลง
จ้ะ
นะครับ
มันต้องมาฝังช่วงก่อน
ปกติทุกสูตรอะครับ ห่างกัน 1 เดือน ฝังได้ตลอดนะครับ
โอ้ จ้ะ
ครับ ช่วงนี้คือช่วงนี้จนถึงก่อนแล้งเนี่ย เขาก็ใส่สูตรทำใบนะครับ เพื่อให้ต้นให้ใบมันสมบูรณ์นะครับ
จ้ะ
พอต้นพอใบสมบูรณ์ก็ต่อไปก็สูตรทำดอก
จ้ะ
ครับ 30 ซีซีนะครับ
จ้ะ
30 ซีซีต่อหนึ่งเข็ม ครับ หลังจากนี้ก็แนะนำให้แต่งกิ่งเพิ่มอีกนะครับ มัน
โอ้
ทึบจักนิดหนึ่ง
แต่งกิ่ง
แม่นครับ
แต่งตั้งแต่ข้างบน
ครับ ข้างล่างมันทึบครับ สังเกตว่านี่มันแดดส่องบ่ถึงโคนเลยนะครับ ต้องแต่งออกอีก เพราะ
อ๋อ
ถึงช่วงที่เฮาสิเอาดอกเนี่ย มันยังจะทึบกว่านี้หลายครับ
ต้องแต่งกิ่งออกอีกบ่จ้ะ
แม่นครับมันหนา คือกันกับลำไยเห็นบ่ครับ เฮาแต่งออกแล้ว ไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ หนาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวทีมงานบริษัทกฤษณาเพิ่นจะแนะนำวิธีแต่งกิ่งนะครับ เพิ่นก็เพิ่งมาจากศรีสะเกษ
จ้ะ จ้ะ
ครับ จากสวนทุเรียนอยู่ศรีสะเกษ
ถ้ามันใหญ่ๆ ไวใหญ่เนาะ
อะไรนะครับ
ถ้ามันได้นี่ใหญ่ไวเนาะ
คือถ้าเฮาบำรุงเขาสมบูรณ์นะครับ